มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เต็มแล้วลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 รายใหม่ 2.3 แสนสิทธิ์ เผย ก่อนถูกตัดสิทธิ์ 19 สิงหาคม 2565 จากที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชน ได้ลงทะเบียนยืนยันการรับสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา แล้วก็เริ่มใช้จ่ายได้ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ระยะเวลา 2 เดือน วงเงิน 800 บาทค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ประชาชนลงทะเบียนและพบว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังเกิดระบบขัดข้อง โดยระบุว่าขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง นอกจากนี้ยังพบว่าปัญหาไม่มีเมนูให้กดรับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ในแอปเป๋าตังสำหรับผู้ที่สามารถเข้าแอปเป๋าตังได้แล้วทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะคะ พร้อมทั้งติดแฮชแท็กคนละครึ่งเฟส 5 จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่ 1 ค่ะ ต่อมากรุงไทยเองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ชี้แจงว่าเนื่องจากมีผู้ที่เข้ามารับสิทธิ์ยืนยันคนละครึ่งเฟส 5 เป็นจำนวนมาก จึงทำให้แอปเป๋าตังเข้าใช้งานไม่ได้ ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการแก้ไข คาดว่าจะกลับเข้าใช้งานแอปภายใน 1 ชั่วโมง ขออภัยในความไม่สะดวก #คนละครึ่งเฟส 5 ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานว่าสำหรับการเปิดรับลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 จะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปจนกว่าจะครบจำนวนไม่เกิน 26.50 ล้านสิทธิ์นะคะ แบ่งเป็นประชาชนที่เคยใช้สิทธิโครงการระยะที่ 4 จำนวน 26.27 ล้านสิทธิ์ แล้วก็ประชาชนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ หรือว่าไม่เคยใช้สิทธิโครงการระยะที่ 4 จำนวน 2.3 แสนสิทธิ์ค่ะ และตอนนี้นะคะได้เต็มจำนวนแล้วค่ะ เมื่อเวลา 11:45 น.ที่ผ่านมา ประชาชนนะคะที่เคยใช้สิทธิโครงการเฟส 4 ยังคงสามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้ แต่ต้องเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ 14 กันยายน 2565 เวลา 22:59 น.หากว่าพ้นกำหนดดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการระยะที่ 5 และหากมีสิทธิ์ในโครงการเฟสที่ 5 คงเหลือ และกระทรวงการคลังนำสิทธิ์ดังกล่าวมาเปิดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียน ก็สามารถลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ